และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือ Fortuner legender ใหม่นะครับ ตัวนี้แปลงโฉมมาจาก Fortuner ที อาร์ ดี หนึ่ง ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับงานรีวิวนะครับผมชุดแปลงหน้านะครับเจ้า Fortuner อ่า ที อาร์ ดี นะครับ ตัวนี้เป็น ที อาร์ ดี หนึ่ง นะครับ แปลงเป็น Fortuner legender ใหม่นะครับผมจัดเต็มเลยนะฮะทั้งระบบด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับผมตัวนี้มาในสีขาวมุกนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับที่เปลี่ยนไปเลยนะครับผมก็จะเป็นโซนของด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ที่ใช้เดิมนะครับจะเป็นฝากระโปรงเดิม แก้มเดิมนะครับผมในส่วนที่เปลี่ยนก็จะเป็นไฟหน้าตรงนี้นะครับ มีความโฉบเฉี่ยวและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับตัว Daylight นะครับ Daytime Running Light ตรงนี้นะฮะแบบใหม่ด้วยนะครับ ดูสดใหม่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เบ้าไฟตัดหมอกแบบใหม่นะครับ ดีไซน์ใหม่ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวหัวปิดรูเซ็นเซอร์แบบนี้นะฮะเหมือนจริงแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เนียนๆไปเลยดูไม่ออกนะฮะว่าเป็นงานแปลงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของช่องลมกับลิ้นด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวช่องลมเป็น ลายรังผึ้งแบบนี้นะครับผมรับกับตัวกระจังด้านหน้าอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้าของทางร้าน เราให้เป็นโลโก้แก้วอย่างนี้ แล้วก็ลูกค้าได้เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับคือตัวกล้องนะครับตัวนี้นะครับ เสริมความเสมือนจริงนะครับผมใช้เป็นกล้องแท้ตัวนี้ติดเข้าไปด้วยนะครับ ให้ดูเต็มดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของอกด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นสีบลอนด์นะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน standard โรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมมาพร้อมกับชุดอะไหล่แท้อะไหล่ใหม่ทั้งหมดนะฮะสีที่เห็นอยู่นะครับผมก็จะเป็นสีแท้จากโรงงานนะครับ ลูกค้าจะเห็นว่าสีที่เราให้นะครับ มีความใกล้เคียงกับตัวสีรถอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมในส่วนของด้านหลังก็มาจัดเต็มมาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะฮะที่เป็นของตัว legender นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ไฟท้ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟท้ายของตัว legender ใหม่เหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับชุดสายตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ เป็นไฟหรี่ดีไซน์ใหม่ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับผมรับกับด้านหน้าอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วนะครับ ตัวนี้นะฮะจะได้เป็นคิ้วสีดำแบบตัว legender นะครับ เป็น part อะไหล่แท้นั่นเอง ด้านล่างสุดนะฮะจะเป็นตัวลิ้นด้านล่างนะครับ ชายล่างจะเป็นสีดำเงานะครับผมเพิ่มความพรีเมียมนะฮะในสไตล์ของ legender นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวเส้นไฟตัดหมอกหลังนะครับ รูปตัว L แบบนี้นะฮะสวยๆเลยทีเดียวนะครับผมผม ถ้าไม่บอกว่าเป็น ที อาร์ ดี นะฮะหลายๆท่านนะครับ ไม่ทราบเลยนะฮะว่ารุ่นนี้เคยเป็นตัว Fortuner ที อาร์ ดี มาก่อนนะครับผมด้วยความที่ทุกอย่างลงตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนนะครับ งาน fitting นะครับ เป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับทำให้ตัวนี้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมท่านใดที่ขับ Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงรุ่นปัจจุบัน อยากจะอัปเกรดเป็นหน้าใหม่แบบนี้นะฮะอยากจะเปลี่ยนแปลงนะฮะเพิ่มความสดใหม่แบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม แอล เค ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ